สวัสดีครับ Emperor Approved นะครับ คือรถ Luxury Car Used Car นะครับ ที่เป็นแบรนด์ที่ขายรถ Luxury ขึ้นไปนะครับ วันนี้ผมขอนำเสนอรถ BM BM เป็นรถที่น่าใช้มากนะครับ เป็นรถที่คนใฝ่ฝันอยากจะมีอยากจะเก็บนะครับ แล้วก็รถคันนี้เนี่ยผมบอกได้เลยในราคาแค่ 875,000โอ้โห เรียกว่า BM ส่วนใหญ่มันต้องพูดคำว่า 2 ล้าน 3 ล้านขึ้นไปนะครับ ก็ราคาแค่ 875,000 เท่านั้นครับ เป็นรถปี 13 MY 13 นะครับ เป็นรถ White Pearl สีขาวมุก เป็นรถ BM 320D ดีเซล เป็นเครื่องดีเซล แล้วก็แต่งแบบ M Sport ด้วย โอ้โห เรียกว่าจัดเต็มๆพวงมาลัย M Sport แต่สเกิร์ตรอบคันนะครับ แล้วก็เป็นเบาะหนังสีดำปรับไฟฟ้า แล้วก็ออปชั่นมาเต็มๆเลยครับ รถคันนี้เป็นรถมือเดียวมือแรกนะครับ แล้วก็ซื้อรถที่ BMW Thailand แต่มาซ่อมที่ Emperor เรานะครับเพราะเรามีศูนย์บริการนะครับ รถทุกคันของรถที่โรงงานนี้ มาซ่อมที่เราเป็นเจ้าของธุรกิจโรงงานเคมีชั้นนำนะครับ ก็ใช้รถเรียกว่าดีมาก ก่อนที่จะขายก็ซ่อมหมดเลยนะครับ เรียกว่าลองขับแล้วดีเยี่ยมนะครับ ประวัติดูที่ Emperor เราได้ครับ วิ่งแค่ 120,000 กิโลเท่านั้นนะครับ เรายังมีโปรแกรมการขยายรับประกันอีกประมาณ 1 ปีนะครับ ท่านสามารถเข้าสู่ BM ได้นะครับ BM Extend Warranty ให้นะครับ เครื่องยนต์เกียร์ตามรายการต่างๆนะครับ หรือเข้าเราก็ได้นะครับ ก็เรามีตรงนี้ให้ความมั่นใจกับหลังการขายกับท่านว่ารถของเราบอดี้ดีแล้ว หลังการขายก็ดีด้วยนะครับ ก็มีเช็คสภาพโครงสร้างภายนอกด้วยนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูประวัติดูเซลโปรโมชั่นนะครับ ดูสเปคกันนะครับ โอเคครับ
มาดูกันนะครับ รถ BM คันนี้ผมบอกเลยว่าสวยแล้วก็เข้าศูนย์เราด้วยนะครับ เป็นปี 2013 ผลิตปี 2013 จดทะเบียนปี 2013 พฤศจิกายนนะครับ เป็น F30 นะครับ เป็น BM 320D นะครับ M Sport ด้วยนะครับ เป็นสีขาวมุก F30 Auto เป็นเครื่องดีเซลด้วยผมบอกเลยว่า โอ้โหเครื่องดีเซลตอนนี้กำลังมาเลย ทนทานประหยัด ตอนนี้เรียกความประหยัดออกมาได้เลยนะครับ มาดูนิดนึงในราคาที่ 875 ไม่แพงเลยโหขับ BM ในราคา 875,000 นะครับ เป็นเครื่องดีเซลด้วยสีขาวด้วยรถสวยด้วยนะครับ คันนี้วิ่งแค่120,000เองนะครับ เข้าศูนย์ที่ Emperor เจ้าของเป็นเจ้าของโรงงานเคมีนะครับ ก็เอารถที่บ้านมาเข้ากับเราหมดเลย เพราะเรามีศูนย์ซ่อมนะครับ ลูกค้าก็มาเข้าเราได้เลยนะครับ เป็น BM 320 Diesel M Sport นะฮะ Mineral White เป็นสี White Pearl Emperor Approved เป็น Luxury Used Car นะครับมาดูสเปคนิดนึงครับ เป็นรถดีเซลรุ่น 2.0D นะฮะ รหัสเครื่อง B47D20 เป็นเครื่องยนต์แบบ 4 สูบ เทคโนโลยี BMW นะครับ Twin Power Turbo 1,995 cc นะครับ 192 แรงม้านะครับ มาดูนิดนึงว่าเป็น M Sport แต่งแบบ M Sport นะครับ BMW LED นะ ชุดไฟหน้าไฟตัดหมอก Full Option ไฟหน้า LED ส่องสว่างนะฮะเป็น High Beam Assist ชุด Daytime Running Light นะครับ ด้านข้างลงตัวด้วยชุดสเกิร์ตแบบ M Sport ชุดล้อแม็กยาง Run Flat นะครับ Memory ตำแหน่งเป็นเบาะหนังสีดำนะครับ Memory 2 จุด ชุดพวงมาลัย 3 ก้าน M Sport นะครับอันนี้มาแบบครบเลยนะครับ ประวัติก็คือว่าเป็นรถมือแรกมือเดียว เจ้าของโรงงานเคมีวิ่งแค่ 120,000 กิโลเท่านั้นมี book service ซื้อรถที่ BM Thailand นะฮะแล้วก็เข้ากับที่ Emperor นะครับลูกค้าครับถ้าลูกค้าหมดระยะประกันนะคันนี้นะครับเรายังมีโปรแกรมการขายระยะประกันนะอีก 1 ปีให้นะฮะนะครับเข้าศูนย์ได้เลยนะครับที่ BM นะครับเป็น BM Extend Warranty ให้นะครับก็มีประวัติหมดแล้วเราเองเรามีการตรวจสอบโดย One to Car Inspection ข้อมูลว่าไม่มีการชนหนักนะครับเรารับการซื้อคืนภายใน 5 วันนะครับถ้าไม่ตรงความเป็นจริงนะครับรถคันนี้ทะเบียน 2กร8615 นะฮะครับก็มาดูเงื่อนไขของเซลล์โปรโมชั่นนิดหนึ่งครับก็ดอกเบี้ยพิเศษดาวน์ต่ำนะครับดาวน์ได้เต็มเลย BMW นะตัวนี้นะครับรับประกันการขี่รถประมาณ 5 วัน Home Delivery ส่งรถถึงที่นะครับจัดยอดจัดเกินหรือเลือกใช้ประกันฟรีก็ได้นะครับแล้วก็เลือกแคมเปญดอกเบี้ย 0% 6 เดือนก็ได้นะครับน่าใช้มากนะครับแล้วก็รับรถ turn เรามีราคาสูงกว่าราคาตลาด 10,000 ถึง 50,000 บาทนะครับ4วันยอดเยี่ยมจากเรา 7 วันเยี่ยมจากสถาบันการเงิน แล้วก็ Trust Brand แบรนด์ที่ให้ความมั่นใจ อย่าลืมมาทดสอบรถแล้วก็มาชมรถได้ที่ 0851211436 0897771356 0839922497 นะครับฝ่ายขายของเรานะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ